อันเนี้ยเนี่ยจึงจึงมี จึงมาแล้วก็ต่อมามาที่นี่ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดและสามสิบเก้าจึงมาเห็นตรงนี้แหละ
อ่า
ว่าจิตคิดจะดูตรงเนี้ยมันมีการตั้งท่าตั้งใจเอาไว้ก่อนและทุกขบวนขบวนท่ายืนเดินนั่งนอนมันจะมีตัวเนี้ย นำหน้าไปก่อนคิดเอาไว้ก่อน แต่เราไม่เคยเห็นมันนะ ต่อมาจึงเห็นว่าโอ้มันคิดล่วงหน้าไว้ก่อนจะคิดจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะสำรวมสังเกตใส่ใจทุกอะไรต่างๆทุกขบวนในการปฏิบัติเนี่ยกระบวนการการทำกรรมฐานตรงนี้เขาจะมีตัว ล่วงหน้าไปก่อน ตั้งใจไว้ก่อนตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นพอมาเรียนรู้กับตรงนี้ มันจะสนุกกับการเรียนรู้อีตอนทำนี่ทำแบบอุตลุดไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะ มุ่งที่จะเอาที่จะทำให้มันได้แต่พอเลิกทำแล้วเนี่ยเราไม่ได้มุ่งไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งท่าไม่ได้มีอะไรก็มันเลยอ่ะ
อ่า มาเลยมา
เออแล้วแต่มันนะไม่ใช่แล้วแต่เราอ่ะอีตอนตั้งท่าตั้งใจนี่เราต้องการให้มัน
อ่าใช่
รู้ให้มันเห็นให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ตอนที่มันเลิกทำแบบนั้นแล้วแล้วแต่มันรู้อ่ะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีก
อ่า
ไม่มีไม่มีการตั้งท่าตั้งใจไม่ได้คิดอะไรไว้ล่วงหน้าเลย เนี่ยจะสนุกกับการเรียนรู้แล้วแต่อารมณ์ไหนจะเสนอโชว์ขึ้นมาก็พร้อมที่จะรู้ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ก็จะสนุกกับการเรียนรู้ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็ ไปเรียนรู้เอาเองนะ
อ่า
ต้องเรียนรู้เองเพราะเวลาผูกเองต้องแก้เองอ่ะ ไปให้คนอื่นผูกไปแก้ให้ก็ไม่ได้นะต้องเรียนรู้เอาเองเหมือนกัน
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ให้ ความรู้เรื่องการทำกรรมฐานผิดๆกับพวกเราทุกคนนะคะ กราบนมัสการค่ะ
พระท่านมาฟัง ยังยังไม่ได้เข้ามา
อ่าค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ท่านมาฟังเฉยๆท่านมาฟัง
มาฟังเฉยๆ ตรงตรงนั้นน่ะมีสมาธิใช่ไหมอาจารย์ ที่มันไปรู้ของมันเองเนี่ย มีมีสติด้วยมีสมาธิด้วย ครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็เหมือนกับอาจารย์เลยแล้วก็ตอนหลังก็ มาปล่อย ปล่อยแล้วก็ มันก็มันก็เบาๆอาจารย์ จิตใจเวลาที่ที่เขา ที่เขาอยู่กับธรรมชาติของมันเนี่ย มันจะรู้สึกเบาๆแล้วก็พร้อมที่จะไปไปที่อื่นเนี่ยสังเกตได้ตรงนี้ครับอาจารย์ แล้วก็อยู่ในขั้นนี้ ตอนนี้ปฏิบัติอยู่ในขั้นนี้อยู่ครับ ก็มีแค่นี้อาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ของโยมมาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ อืมวันแรกที่มาก็ยังหลงเพลิดเพลินอยู่กับธรรมชาติที่นี่อยู่ เอ่อมาวันที่สิบแปดก็มาถึงก็บ่ายแล้วนะเจ้าค่ะ เมื่อวันอาทิตย์สิบเก้าก็เริ่มมองดู ว่าเออเรามาเข้ากรรมฐานนะคะ แต่ก็ตั้งใจว่าเออจะค่อยๆเรียนรู้ไปหัดหัดทำไปหัดดูหัดทำไปนะคะ แล้วก็มา มองว่าตัวเองก็ยังทำอยู่ในระดับนี้ค่ะก็ดู อิริยาบถเดินเดินนั่งอะไรเนี่ยค่ะแต่สิ่งที่ โยมได้ก็คือระหว่างที่โยมเดินเนี่ยค่ะ อย่างที่พระอาจารย์ บุญชูท่านว่าพระมหาบุญชูท่านว่า มันมีการตั้งท่า อย่างเดินเนี่ยค่ะตอนแรกก็เออตั้งท่าจะเดินเดินเดิน เดินเสร็จแล้วก็ได้ ฟังเสียงรอบๆอืมเสียงต่างๆโอ้เราก็รับรู้ แป๊บหนึ่งเราก็ มองออกว่าเออเรากำลังอยู่ในรูปเรากำลังเดินอยู่เนี่ยเดิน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  แต่อย่างที่พระอาจารย์มาบุญชูท่านพูดบอกมันพลิ้วๆแล้วสักพักมันก็หายไป แล้วก็ก็กลับมาใหม่ โยมก็พยายามดูใหม่ดึงเดินเดินเข้ามาคือดึงดึงเข้ามาว่าเออเราเดินเดินนะ แล้วมันก็ แป๊บเดียวค่ะมันก็ไปอีกละเผลอไปอีกละ แต่ก็รู้นะคะว่าเอ๊ะเมื่อกี้เราเผลอไปอีกแล้ว พยายามดึงกลับมาอีก ดึงแล้วก็ตอนหลังๆก็ปล่อยอ่ะอยากรู้ก็รู้ไม่อยากรู้ก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าโยมปฏิบัติถูกหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อืม กรณีที่โยม ที่โยมกลับมารู้เนี่ย โยมใช้บัญญัติคำว่าดึงใช่ไหม
เอ่อใช่เจ้าค่ะ
อ่า
มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า ดึงมันกลับมาคล้ายๆว่าเหมือนกับว่า
อ๋อ อันนี้อาจจะมีความรู้สึกที่ที่ที่เป็นลักษณะที่แบบอาจจะมีการบังคับบ้างก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
อ่าแต่จริงๆนะใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยอยู่หรอก
อืม
อ่าไม่ค่อยอยู่หรอกเขาก็จะไปอารมณ์นู้นอารมณ์นี้อยู่เรื่อยๆแหละ
ใช่ใช่เจ้าค่ะ
ตอนที่โยมรู้ขึ้นมานั่นแหละ
อืม
มันมีการเริ่มรู้แล้วว่าไม่รู้ใช่ไหม
แต่มันเป็นแป๊บเดียวนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ไอตอนนั้นน่ะมันอาจจะนึกรู้ก็ได้
เจ้าค่ะ
นึกรู้ก็ได้อ่ะฟุ้งไปแล้วคิดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีบัญญัติขึ้นมาในช่วงนั้นๆน่ะนะ
เจ้าค่ะ
แต่ตอนที่ตอนที่รู้แล้วเนี่ยโยมไม่ต้องดึงอะไรหรอก เพราะว่าตอนนั้นก็มีท่านั่งมีท่ายืนมีอาการเดินอยู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ก็รู้สึกในอาการนั้นแหละแค่นั้นแหละไม่มีการดึงอะไรทั้งนั้นหรอก
ไม่ไม่ที่โยมพูดว่าดึงนี่หมายถึงว่าโยมเผลอไปไงฮะหมายถึงว่าอย่างที่
ก็แค่ที่จะมาบอกว่าไอ้ตรงที่โยมรู้อะตอนที่เผลอไม่รู้หรอกถูกป่ะ
แต่มันรู้แป๊บเดียวนะคะเหมือนที่พระอาจารย์ท่านว่าแบบมันพลิบ
ก็นิดเดียวไอ้ตรงที่รู้แป๊บเดียวนี่คืออะไรคือคืออิริยาบถใช่ไหม
เดียว ค่ะตรง ใช่
ก็นิดเดียวโยมแล้วมันก็ไป
แป๊บเดียวเอง ค่ะเจ้าค่ะ
แล้วก็รู้ ไป แล้วก็รู้ธรรมดาโยม
อ๋อแต่อย่าใช้คำว่าดึงใช่ไหมไม่ไม่
จิตใจเป็นอย่างนี้แหละ
ถาม
ไม่ไม่ใช่คำว่าไม่
คือรู้ใหม่
รู้อ๋อ
ถามรายละเอียดนิดนึงว่า ทำไมโยมต้องดึงกลับมา
สมาธิใช้บัญญัตินี้คำว่า
ทำไมใช้คำว่าดึง
อ๋อที่ที่ไม่รู้จะใช้คำว่าไงก็เลยใช้คำว่าดึงจริงๆก็คือหมายว่าก็เหมือนกับว่าเราต้องการให้มันกลับมา เหมือนที่เราเมื่อกี้ที่เรารู้อะค่ะ
อ่านั่นแหละคือจริงๆอ่ะตอนที่เขารู้นะเขากลับมาแล้ว ตอนเผลอก็ไม่รู้ตอนรู้ก็กลับมาแล้ว
อ๋อ คือตอนที่เราบอกว่าใช้คำว่าดึงนั่นคือเรารู้แล้วใช่ไหมเจ้าคะอ๋อ
รู้แล้ว นั่นดิถ้าถ้าดึงใช้มันต้องใช้กำลัง บังคับให้มันมาให้มันอยู่แต่จริงๆเขากลับมาแล้วแล้วเขาก็เขาอยู่แล้วหรือเขาไปต่ออีกก็ได้
อ่า ใช่ใช่ค่ะเจ้าค่ะ
โยมเข้าใจตรงนี้ไหมอีตอนไปอ่ะเผลอ เขาก็ไม่รู้ แต่ตอนรู้นะเขากลับมาแล้ว
อ๋อเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องดึงไม่ต้องบังคับเขา
บังคับไม่ต้องควบคุมไม่ต้องไปดึงไม่ต้องทำอะไรกับเขาแล้ว
เจ้าค่ะ
นะ
อืม เนี่ยค่ะที่โยมประสบกับสองวันมาที่ที่ที่ วันนี้วันที่สองเจ้าค่ะก็ รู้สึกแบบนี้เจ้าค่ะ
แล้วก็อีกตอนที่รู้ว่าเขากลับมาแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นน่ะเราเราเรารู้สึกรู้ที่ไหนอยู่ก่อน
รู้รู้สึกที่ไหนก็คืออยู่ในอิริยาบถเดินเจ้าค่ะ
อ่ากำลัง
กำลังเดินกำลังเดินแล้วเราก็รู้ว่าเออเนี่ย
เดิน
เดิน
แล้วหลังจากที่เขารู้แล้วว่าเขากลับมาแล้วเนี่ย
เดิน เจ้าค่ะ
เขากลับมารู้ที่ไหนต่อ
ก็อยู่ที่ที่เดิมเหมือนเดิม
เออเขาคือเขาสามารถมารู้ที่ กายที่เดินก็ได้หรือมารู้ทุกขเวทนาที่เปิดปวดเมื่อยเดินนานก็ได้หรือมารู้ที่ ฟุ้งไปอีกก็ได้
เจ้าค่ะ
หรือรู้อย่างอื่นอีกก็ได้เช่นทางตาเวลาเดินก็ลืมตาตาก็อาจจะเห็น
ใช่ เจ้าค่ะ
อารมณ์ทางตาก็ได้
อืม
หรืออาจจะคิดนึกปรุงแต่งก็ได้
เจ้าค่ะ
มันสามารถที่จะมีหลายๆอารมณ์แล้วแต่จะรู้ได้
ก็คือมันสามารถที่จะรับรู้อารมณ์ได้ทุกทุกทวารที่เราสัมผัสที่เรา ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่อารมณ์เนี่ยเขามีอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะที่กายที่เดินเท่านั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทุกขเวทนาที่เกิดทางกายเดินนานก็มีหรือปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ตอนนั้นยังมันอยู่ เจ้าค่ะ
เช่นเดินอยู่แล้วมีลมพัดมารู้สึกยังไงเย็นหรือร้อนเขาก็มีใช่ไหม
ก็ เจ้าค่ะใช่ใช่
หรือว่าเขาคิดนึกปรุงแต่งก็ได้
อื
หรือฟุ้งซ่านที่เผลอไปก็ได้แล้วกลับมาแล้วไปอีกก็ได้
ม เจ้าค่ะ
หรือทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขามีอารมณ์ของเขาอยู่ตลอด แล้วแต่อารมณ์ไหนมา แล้วกลับมารู้ที่กายที่กำลัง เดินก็ได้ หรือมารู้ที่ฟุ้งไปกลับมาก็ได้แล้วไปต่ออีกก็ได้ หรือคิดนึกปรุงแต่งที่จากฟุ้งแล้วมาคิดนึกปรุงแต่งก็ได้
เจ้าค่ะ
หรือมารู้สึกตัวที่รูปเดินยืนนั่งนอนอีกก็ได้
อืม
ใช่เพราะบางทีเดินนานๆนะเมื่อยเดี๋ยวก็ไปนั่งอีกก็ได้แล้วจะรู้ต่อมาไหมอารมณ์ปัจจุบันเฉพาะหน้าตรงนั้น และเรื่องฟุ้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ใครบ้างที่ไม่ฟุ้ง เห็นไหม
เจ้าค่ะ
เออเราไม่ใช่พระอรหันต์นะเรื่องฟุ้งเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วฟุ้งเนี่ยเป็นนามธรรมรู้หรือเปล่าเขาเป็นนามฟุ้งไงถ้ารู้ได้
ค่ะทราบทราบทราบเจ้าค่ะค่ะ
แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นนามฟุ้งก็คือ เราฟุ้ง และเราก็บางทีต้องการให้อยู่กับปัจจุบันมันก็คอยไปเรื่องฟุ้งในเรื่องอดีตกับเรื่องอนาคต
อืม
มันก็จะพยายามจะดึงให้มารู้กับปัจจุบัน
ปัจจุบัน
มันมันก็พยายามจะไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องฟุ้งเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
เพราะฟุ้งเนี่ยคือถ้า หลักของอภิธรรมก็คืออุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่รู้ นะครับมันจึงเผลอไปแล้วมันไปเที่ยวเดี๋ยวมันก็กลับมา เห็นไหม แล้วก็มาแล้วจะรู้ตรงไหนต่อก็ได้มารู้ที่ ฟุ้งไปแล้วกลับมาก็ได้มารู้กายที่กำลังยืนเดินนั่งนอนก็ได้มารู้ลมที่กระพัดมา เย็นหรือร้อนอ่อนหรือแข็งตึงหรือไหวอะไรก็ได้อีกแล้วแต่เขารู้ แล้วแต่อารมณ์ไหนปัจจุบันตรงนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์
แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ปัจจุบันที่เกิดอยู่ตอนนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
เอ่อแล้วก็จะมีความเพียรสติสัมปชัญญะหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
แล้วแต่เขาจะรู้ดีกว่า อารมณ์เนี่ยเขาเสนออยู่แล้วตั้งแต่ เริ่ม เดินน่ะ
เจ้าค่ะ
หรือนั่งหรือนอนอารมณ์เขามีอยู่แล้วอารมณ์มียาบทใหญ่นะ ยืนเดินนั่งนอนก็มีอยู่แล้วส่วนทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่คิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านเนี่ยถือว่าเป็นอารมณ์ที่จากอิริยาบถสี่ เนี่ยไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วแต่จะรู้ได้
เจ้าค่ะ
แต่ว่าให้รู้ก็พอไม่ต้องดึงไม่ต้องบังคับไม่ต้องอะไรให้เขา แต่ที่ดึงแล้วบังคับจะให้อยู่คืออยากจะให้มารู้กับปัจจุบัน
คือ ใช่ ใช่ใช่เจ้าค่ะใช่
นะแต่จริงๆขณะที่กำลังรู้ว่าฟุ้งขณะนั้นนะเป็นปัจจุบันแล้วนะ
อ๋อ
ปัจจุบันของอะไร สติไง
อืม
แล้วก็ฟุ้งไปบ่อยๆสติก็เกิดบ่อยๆโยมเคยเรียนอภิธรรมไหมว่าสติเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไร
อืม อืม
และลึกรู้ถึงอดีตก็ได้อารมณ์นะ
ใช่ ใช่
อนาคตก็ได้
เจ้าค่ะ
ปัจจุบันก็ได้
เจ้าค่ะ
เนี่ยแต่ทีนี้มีสติแล้วระลึกรู้แล้วว่าเขาไปเขาพุ่งไปเผลอไป แล้วความเพียรมีไหมแต่ละครั้งละครั้งที่เขามีสติความเพียรเขาก็มีด้วย
อืม
นะแต่ถ้าเวลาใดมีความรู้สึกตัวมีสัมปชัญญะมาเกิดด้วยเขาสามารถรู้เป็นนามฟุ้งได้เนี่ยอันนี้ในกรณีที่ เราเราเป็นปริยัติในของการปฏิบัติอยู่นะแต่ไม่ใช่เอาคำพูดไปบอกเขานะ เพราะว่าของจริงอ่ะ
อืม เขา
สภาวะน่ะเขานิ่งเป็นใบ้ ไอ้ที่เราพูดได้บอกได้มันไม่ใช่ของจริงนะ แม้คำว่ารูปนามก็เป็นบัญญัติไม่ใช่ของจริงหรอกแต่ตัวสภาวะของจริงนะเขาไม่มีชื่อเลย เขาเป็นปรมัตถ์เป็นใบ้ เหมือนเราดูหนังใบ้อ่ะ แล้วดูหนังก็เราไม่อยากไปพาก อย่าไปกำกับการแสดงเขาไอ้นี่คือพระเอกไอ้นี่นางเอกเออนี่ดี ไอ้นี่ผู้ร้ายตัวโกงตัวประกอบมาไม่ดีไม่เอาเช่นฟุ้งซ่านไปบ่อยไม่เอา คิดนึกปรุงแต่งเรื่องอกุศลไม่ดีไม่เอาเนี่ยเราไปหัดละครอยู่นะ ทีนี้ต้องวางใจเป็นนักศึกษาเรียนรู้ทั้ง กุศลอกุศลเกิดก็เรียนรู้เข้าเหมือนกัน
ก็คือไม่ปฏิเสธเขาแล้วก็
คือไม่ปฏิเสธแล้วก็ยอมรับ
ค่ะ
ว่าธรรมชาติเขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ยอมแพ้อย่าไปเอาชนะเขานะยอมรับแล้วก็ยอมแพ้แล้วทุกอย่างจะดีเองก็ได้ศึกษาเรียนรู้กับธรรมชาติให้ธรรมชาติเป็นครูเขาสอนเราเราอย่าไปสอนเขา ถ้าเราคอยไปสอนเขาไอ้แกนี่ต้องรู้อย่างนั้นต้องดูอย่างนี้นะต้องสำรวมต้องสังเกตต้องใส่ใจทุกนะ นี่
แม้แต่แม้แต่บางครั้งที่เรา
ต้องรู้เป็นรูปเป็นนามนะนี่เราไปสอนเขาทั้งนั้นแหละ
เจ้าค่ะแม้แต่บางครั้งที่เราเกิดความเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อแล้วก็
ก็เบื่อเราอยากจะให้มันรู้เป็นรูปเป็นนามอยากดูอยากดูนี่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไงแล้วพอมันไม่ได้อย่างที่มันต้องการไอ้โทสะมันก็เกิด
เลิกเลย เจ้าค่ะ เนี่ย เจ้าค่ะ
แล้วโทสะเกิดก็มีโลภะตัณหาเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่
เจ้าค่ะ
ถ้าจะว่าไปแล้วมีขบวนการสามอย่างเพราะไม่รู้จึงโลภเพราะไม่รู้จึงโกรธเพราะไม่รู้จึงหลง นี่ขบวนการของอกุศลธรรมเขา
เจ้าค่ะ
ต่อมาก็มีกุศลธรรมอาตาปีสัมปชาโนสติมา
อืม
มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะก็มาเรียนรู้กับอกุศลตรงนี้
เจ้าค่ะ
แล้วกุศลตรงนี้เขารู้จักตัวเขาเองด้วยแต่อกุศลเนี่ยเขาไม่รู้จักตัวเขาอะโลภก็โลภไปโกรธก็โกรธไปหลงก็หลงไปเขาไม่รู้จักตัวเขา แต่เวลาใดที่มีกุศลความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเนี่ยเขาจะรู้จักตัวเขาเองด้วย แล้วรู้จักอกุศลด้วย เนี่ยเช่นเวลาฟุ้งไปเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมนั่นน่ะเป็นอกุศลนะ
เจ้าค่ะ
อุทธัจจะสัมปยุตตโมหะแต่พอเวลารู้ว่า
อืม
สติมีแล้วกุศลเกิดแล้ว แล้วถ้าเราไปควบคุมบังคับไปดึงเขามาล่ะอกุศลเพิ่มขึ้นอีกนะเราต้องการให้เขาอยู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราไม่ชอบที่เขาไปฟุ้งไปใช่ไหมเออเนี่ยก็กระโทสะแล้วต้องการให้อยู่กับโลภะ
อืมใช่ใช่
ไอ้ที่ควบคุมบังคับนี่ก็อกุศลทั้งนั้นแหละก็ต้องเรียนรู้ทั้งกุศลอกุศลตรงนี้
เจ้าค่ะ
แต่ชื่อมันไม่มีนะ
อืม
มันไม่มีชื่อแบบเป็นกุศลอกุศลแต่สภาวะของเขาเนี่ยเขาบอกให้รู้ว่าตัวนี้เขาต้องการยินดีพอใจเพลิดเพลินอันนี้เขาไม่ชอบเขาปฏิเสธเขาผลักไสอารมณ์ เห็นไหมเขาจะเป็นสภาวะของเขา แต่เราพูดเป็นภาษาตัวเนี้ยเราต้องใช้บัญญัติหมายมันจะพูดกันไม่รู้เรื่องแต่สภาวะของเขาคืออย่างเงี้ยเป็นปรมัตถ์อย่างนี้แหละ ต้องเรียนรู้ทั้งบัญญัติเรียนรู้ทั้งปรมัตถ์ ถ้ารู้แต่ปรมัตถ์ไม่รู้บัญญัติจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะหรือถ้ารู้แต่บัญญัติไม่รู้ปรมัตถ์ก็ปฏิบัติไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องรู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์แล้วก็เข้าใจ แล้วจะสื่อความหมายเรื่องเดียวกันจะคุยกันรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
อ้าวไม่รังเกียจฟุ้งนะเรียนรู้เขาต่อไป
เจ้าค่ะ
แล้วอย่างอื่นมีไหม
อย่างอื่น ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเจ้าค่ะ
ที่ไม่สะดวกอ่ะที่ไม่สะดวกในเวลาอยู่วิเวกมีไหมรู้สึก
คือคือ
อ่า
ที่ที่ไม่สะดวก
ไม่สะดวก
หมายถึงไม่สะดวกกายหรือไม่สะดวกใจ
จิตใจจิตใจ
จิตใจเหรอเจ้าค่ะ ก็มีบ้างเป็นบางครั้งที่ยัง ยังเป็นกังวล
มีมีขึ้นกังวลข้างนอก
อยู่ ฮ่าเจ้าค่ะ กังวลอ่าเป็นห่วงบ้านอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะ
อ๋อ
มีบ้างแต่ว่า
แต่ว่ามันขึ้นขึ้นมาเอง
ขึ้นมาเองเจ้าค่ะ
แต่ไม่ได้ขึ้นประจำขึ้นบ่อย
ไม่ได้ขึ้นประจำค่ะ แล้วก็ก็คือพยายามที่จะ เอ่อ หลีกเลี่ยงอ่ะไม่ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงจะอาจจะไม่ไม่ถูกต้องก็ได้นะคะ คือพยายามไม่ไม่คิดอะค่ะ ไม่ฟุ้งไม่ไม่พยายามไปไปสนใจ
พยายามไม่คิด
คือมีความรู้สึกว่าเออเรา ตอนนี้เรามาหัดเรามาเข้ากรรมฐานเรามาที่นี่เราก็ ตั้งใจที่จะทำให้ดี ฝึกเรียนรู้ไปเจ้าค่ะ
การตัดปริโภทอ่ะมันมีหลายปัจจัยเช่นพิจารณาว่า เป็นเรื่องปกติที่มันจะคิดได้ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปก็ได้
เจ้าค่ะ
นี้ก็ได้หรือว่าให้ใครช่วยดูแล รับผิดชอบไปก็ได้ หรือว่าเออเดี๋ยวกลับค่อยไปทำก็ได้
เจ้าค่ะก็ก็
ก็ได้นะแล้วแต่มนสิการ
ค่ะ
ถ้าใส่ใจแบบนั้นได้จิตใจมีกังวลนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็หาย
เจ้าค่ะ
แต่บางคนเคลียร์ไม่ได้จริงๆอ่ะก็ต้องก็ต้องมาคุยกันพิจารณากัน
ก็ เจ้าค่ะ เคลียร์ได้ค่ะ เพราะว่าวันแรกที่อาจจะวันแรกมาอาจจะผิดที่นะคะ
อ่า
ก็นอนไม่ค่อยหลับ
อืม เกินพอ
แต่พอคืนที่สอง ก็หลับสบายดีเจ้าค่ะเพราะว่าจะค่อยๆตัด
เกินพอ